มาตลอดอยู่มาถึงสุดท้ายเนี่ยก็กลับเข้ามาพลังประชารัฐอีกครั้งหนึ่งมีแค่สิบสองคน
ณวันนี้ นะครับ เป็น หน่วยงานแรกนะครับ ของแม่ฮ่องสอนเช่นกัน หรือว่า แต่อยากบอกว่าเป็นระดับต้นๆของประเทศนะครับ เพราะว่า เป็นกิจกรรมที่เราได้รับสนับสนุน
นะครับน้องบ่าวผมแม่วเปรียบเสมือนน้องบ่าวผม ปกรณ์ จีนาคำเบอร์สอง นะครับพี่น้องช่วยกันคนละไม้คนละมือวันนี้พี่น้องปิ๊กบ้านไปบอกปู่บอกหลาน
พรรคพลังประชารัฐพรรคสีเขียวอาจารย์ปัญญาจีนะ
เสียงดังนั่นแหละบอกปัญญา เพราะคนแก่มีรายได้ ชีวิตบั้นปลายก็จะมีความสุขไม่เป็นภาระของสังคมแม่ก็พี่น้อง ผมปีนี้ห้าสิบแปด นักกว่าแม่สิบปี นะครับแถมสองปีผมก็จะได้สามพันแล้ว พอปัญญาได้เท่าไหร่ห้าพันแล้ว สองเท่าหมื่นบาทเสียงดังมาก พอต้องลูกหลานจมแล้วเอ้ยพ่อแม่หัวใจตังนักแล้วเดี๋ยวก็เจ็บแล้วเดี๋ยวก็เจ็บเที่ยวไปหาหมอวันนะ ต่อไปนี้ ศักดิ์ศรีต้องมาก่อนแม่ก็ไม่ต้อง แล้วทะเลาะกับปูนั่นโลกปลอดภัยโชคดีมีชัยตลอดครับสวัสดีครับ
ครับผมพี่น้องครับปรบมือ
เขตสามก็คือน้องผม และ หัวหน้าพรรค เพื่อชีวิตใหม่ผม ผมจำเป็นต้องพลิกมาอยู่พรรคพลังประชารัฐและคนครอบครัวเก่าคืองดจากเศรษฐกิจไทยมาอยู่พลังประชารัฐคนคนนั้นคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐปรบมือไปครับ ผมเป็นสสมาสี่ปีมีน้องต่อ วันที่สามสิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง คนพะเยาเลือกผมเป็นสส วันที่สามสิบสองกรกฎาคมได้รับพระมหากรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผมเป็นรัฐมนตรี เป็นไปเป็นไปอยู่กับปูนั่นอยู่มาหนึ่งปีก็ดีสองปีก็ดีสามปี ปีที่สี่
นักหนามหาศาลแล้วสามารถที่ใช้ประสบการณ์ตรงนี้เป็นมือเป็นไม้แทนพ่อแม่พี่น้องเพื่อต่อสู้เอาโอกาสและงบประมาณมาลงพัฒนาจากวัดแม่ฮ่องสอนของเรานั่นก็คือ
ไทยพ่อปัญญากับแม่กลับไปอยู่กับผม เป็นหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยอันก็
เออ ครับผมนี่ครับพี่น้องครับเราจะรวมกันเป็นหนึ่งร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์สร้างโอกาสให้คนแม่ฮ่องสอน พลังประชารัฐ เลือกพลังประชารัฐ ขอบคุณมากครับพี่น้องครับนี่คือคนคนคนสำคัญที่จะมาพัฒนา
ส่งเสียงกรี๊ดด้วย ดังๆ ดังไปถึงแม่เสลียงเลย
พรรคพลังประชารัฐ พรรคพลังประชารัฐ ครับพี่น้องขอบคุณครับตอนนี้ว่าที่